สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องเจ๊ตังค์คนภูไทยเจ๊ตังพารวยนะคะ วันนี้เดินทางมาที่วัดของอาจารย์กว้างนะคะงวดที่แล้วเจ๊ตังไม่ได้มานะคะ แต่ว่างวดนี้นะคะ ตามทีมงานนะคะมาติดตามตัวเลข อาจารย์บอกว่างวดที่ผ่านมาเข้าเอ่อแปดห้านะคะ เข้าตัวกลับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงเราไปติดตามรับชมด้วยกันนะคะ ตอนนี้อาจารย์น่าจะว่างแล้ว เดี๋ยวเราจะไปติดตาม ขอแนวทางตัวเลขด้วยกัน ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ FC ไปพี่น้องไปน้ำกัน
เจริญสุขเจริญพรมาตามสายฝน
นมัสการค่ะ
อาจารย์กว้างนะครับ
ด้วยนี่
ครับ
เสียงฝนอีกครับผมเนาะ
สายฝน
มาถึงกับฝนทันทีเลยนะครับ
เออ
ครับ
มาหอดมาย่ำใดว่าแต่ฝนเนาะ
ครับ
หน้าฝน ธรรมดาละหน้าฝน
ถือว่าถือกันมาครับอาจารย์
ถือว่าถือก็อาจารย์ถืออยู่เด้ล่ะลอตเตอรี่แปดห้าห้าแปด
ถือแต่อาจารย์แล้ว FC บ่ถือเนาะ
โอ้ก็สิให้ห้าแปดอีกมันก็หลายตัวพูด
งวดที่แล้วถือตัวใดคะอาจารย์
ถือแปดห้าห้าแปดน่ะถือเรียกลาง
อ๋อ ตรงๆเลยแม่นบ่ค่ะ
กลับเหลียวคือถือตัวกลับถือตัวกลับ
อ๋อ เข้าตัวกลับ
เลขห้า ห้าแปดมันงวดที่แล้วใช่ไหมงวดก่อนงวดก่อน
จ้ะ งวดงวดว่างหันละแปดห้าน่ะ
อ่า
ห้าแปดข้างล่างเนาะ
อ่า
อาจารย์ไงวิ่ง วิ่งหานี่
วิ่งห้า
ก็วิ่งหกก็ถือเบิดนี่ล่ะ
ครับ
เรียกวิ่งอาจารย์บ่เคยพลาดจักงวดดอก
อ่า
อืม
เลขวิ่งต้องจับไปนะต้องจับไป
เออ ซื้ออะไรก็ได้ มันก็ยังว่าให้ติดหาติดหกไว้งวดที่แล้ว
อืมงวด
ก็มาหกสี่แม่นบ่เออข้างล่างก็มาหาแปดแม่นว่าวิ่งหาวิ่งหกก็ถือหมดตัว
งวดนี้ตัวใดแหละงวดนี้
ศูนย์ยังคักเลยงวดนี้
ศูนย์จักค่ะ
เออ
เอาผม
งวดนี้ซื้ออะไรก็ได้ให้ติดศูนย์ไว้
อ่า
ชื่ออะไรก็ได้ให้ติดศูนย์ศูนย์อย่างนอกบ้าน
จะ จะจะหยิบจะจับจังใดก็ได้
เออ
ก็ให้ติดศูนย์ไว้แน่
พูดอะศูนย์เบิ่งเกินบ่แม่นหน่อยๆเนาะบ่มาศูนย์นี่
ศูนย์มีจัก สูตรมันเข้าจักตัวครับ
โอ้ยมันหลายสูตรนี่บ่เคยพลาดดอก
มันเข้าจักสูตรศูนย์น่ะ
โอ้ยหลายอยู่นั่นล่ะ
มันห้า
หลายสูตรอยู่
ห้าหกสูตรตัวละ
อืม
เด็กคือจะมีศูนย์เนาะหมดนี่เนาะ
เด็กมีศูนย์ครับบ่มีศูนย์มาทุบหำบ่ใหญ่แกนโลด
คร
เอัอ
บเอาอีกแล้ว
ไก่ป้องๆนั่น
ผมมาบ่มีศูนย์แล้วหมดนี่
มีศูนย์แท้ๆเพนว่าอาจารย์ว่า
เรียกอาจารย์กวางมีศูนย์เนาะ
ให้ได้จักสูตรครับอาจารย์ไม่ได้จักสูตร
โอ้หลายโพดจังไดก็มาศูนย์เด้อ
ตรงไหนก็มา
ฟังเด้อ FC เด้อจังไดซื้อหยังก็ได้ติดศูนย์ไว้
อ่า
ให้วิ่งตัวเดียวเลยศูนย์นี่สิมาล่างมาบนก็ได้
ครับ
บ่เคยพลาดเลขวิ่งเด้
ครับ
เอาเขียนไป
วิ่ง วิ่งศูนย์ไว้
ศูนย์ หลักสิบหลักร้อยหลัก
มาได้ถึง
หน่วย
ลักหน่วยลักสิบนั่นละศูนย์นี่ลักร้อยมาได้ทั้งสามลักละ
จัง จังได้กับมาศูนย์
ให้วิ่งศูนย์ตัวเดียวล่างบน
ตัวเดียวดังบนบอกครับ
ศูนย์ตัวเดียวล่างบน
แมน
บนล่างนะครับเนาะ
บนล่างเด้อศูนย์บนล่าง
วิ่งศูนย์ศูนย์ตัวเดียว
เออ
อ่ะวิ่งออกกำลังกาย
วิ่งศูนย์บนล่าง
อืม
ให้เหงื่อออกเลย
ซื้ออะไรก็ได้
ซื้ออีซื้อหยังก็ได้ให้ติดศูนย์ไว้งวดนี้ผู้ใดซื้อเลขบ่ติดศูนย์แล้วก็ไปเอาเงินกับเสาไฟฟ้า <laughs> มั่นใจมั่นใจคือเก่าล่ะเลขวิ่งบ่เคยพลาดดอก
เจ๊ตังค์ของเราเด็กคนนี้มีศูนย์ไปหามาหลายสิบอาจารย์เลยแล้วว่า
เลขอาจารย์กว้างเลยเรามีศูนย์
อาจารย์ไหนบ่มีก็สร้างหรอก
หลายอาจารย์บ่มีแต่ของอาจารย์นี่มีบ่ค่ะ
จ้า
อาจารย์มั่นใจคักเนาะค่ะเนาะ
มั่นใจอย่างแห้งเลย
ค่ะ
เต็มร่ำสะแทดบ่ครับ
แม่นเต็มลำกระเทียดเนี่ยอยู่ใกล้กระเทียดอยู่ใกล้มุนนี่เอาจับคู่เด้อ
ค่ะ
สักครู่ครับอาจารย์
ให้สิให้สามคู่
สองตัว
สองตัวแค่นั้นน่ะให้สามคู่
อ๋อสามตัวมีอยู่ครับอาจารย์
สามตัวเอาไว้เที่ยหลังก่อน พิจารณาอันสองตัว
เอาสองตัวไปก่อนนะครับเนาะ
แขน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 นี่นะซื้อล่างซื้อบนได้เด้
เอาสองตัวไปก่อนนะคะ
สามชุด
อบ่พลาด
FC
สามสูตรสามสามคู่ไปกลับ
ไปกลับบ่ครับ ครับ
คู่แรกหาศูนย์
ต้องบ่ต้องกลับเลยมันก็เขาเลย
คู่แรกห้าศูนย์
มันสิหลายโพดบ่ต้องกลับ
ห้าศูนย์
ให้ FC เพิ่นกลับเอง
ห้าศูนย์นี่บ่เคยถิ่มจักเทื่อ
ว่าถิ่มแล้วเรียกอาจารย์กวงว่าถิ่ม
ให้สุงวดบ่
ฮะ
หาศูนย์ให้สุ
ห้า
หาศูนย์ได้
งวด
ศูนย์นี่ให้สู้งวด
ทุกงวด
เออหกศูนย์
นั่น
นั่น
หกศูนย์
ศูนย์มาแท้ๆ
อืม
ไผบ่มีของอาจารย์มีเพิ่นว่านะคะ FC
หกศูนย์แล้วก็
เจ็ดเจ็ดศูนย์
ต้องมองต้องมองให้เขียน
เจ็ด
เจ็ด
สามตัว
ศูนย์
ศูนย์
นะเด้อ
ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์
เลขดับงวดนี่แหละจ้า
เขาตา เขาตาแต่เจ็ดศูนย์นี่นะนี่เขา
เออ
มีเลขดับบ่ครับอาจารย์
ตานี่
นี่บ่
เลขนี่มันสิเป็นเลขข้างล่างเด้นี่ อันนี้
ครับ
นี่
อ๋อ ชุดนี้ชุดล่างเลยบอกครับ
เออ ข้างบนนี่มันสิดับศูนย์สี่บวกหกอ่ะได้ศูนย์ดับศูนย์
บน
ข้างล่างนี่ห้าบวกแปดดับสาม
ข้างล่างดับสามข้าง
ล้างดับสาม
อืมล่างดับสามอย่าไปซื้อเลขติดสามงวดนี่
บนดับศูนย์
อันนี้ล่างอย่างเดียวครับอาจารย์
เออล่างอย่างเดียวเด้นั่นน่ะเออเออ
ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์ ครับ
เดี๋ยวข้างบนที่ให้สามตัวบนเด้อ
เอาเตรียมพร้อมสามตัวบนพี่น้อง
เออ
เตรียมพร้อมสามตัวบน อาจารย์กว้าง
อ่ะพร้อม
สามตัวบนเนาะพร้อมไหมวะ
สามตัวบน
ครับผม
ครับ
เก้าสองห้า
เก้าสองห้า
อืม
มีจักชุดครับ
ที่สุดครับอาจารย์
หางเดียวแค่นั้นเลยให้สามจ้ะ
หางเดียว อ่
อืม
ให้สามเดียวเก้าสอง
า
หางเดียว
ห้า
เก้าสองห้า
เก้าสองห้า
เออบ่ได้เอาเลขผู้ใดเด้อเอาเลขตามสูตรพระอาจารย์เด้อนี่
เก้าสองห้า
ไปตัดออกไปตัดออก
ตัดเอาแค่นั้นเก้าสองห้า
วิ่งศูนย์นะคะ FC
หางเดียว
ว่ากันตามสูตร
สามตัวเก้าสองห้าห้าศูนย์หกศูนย์และเจ็ดศูนย์
ว่ากันไปตามสูตร ว่า อาจารย์กว้างบอกว่า บนดับศูนย์ล่างดับสาม
อาจารย์ครับเอากระคู่มา
ครับ
เออ
ตั้งไว้ข้างหน้านะครับ
อ่ะ
นั่นนะครับกระคู่มันเนาะ
อาจารย์ครับ แนวทางรางสองตัวอาจารย์มักตัวได้ที่สุดครับ
เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดเม็ดเดียว
อืม
เจ็ด
เจ็ด
น่ะ
ศูนย์ศูนย์เจ็ด
เจ็ดศูนย์เม็ดเดียวนะครับ
เม็ดเดียวเจ็ดศูนย์
ตัวกันห้ามตัดทิ้ง
คุณเออาจารย์เขียนไว้เหมือนเดิมเลยอาจารย์นี่นี่ที่จะที่ลงให้เจ็ดศูนย์ตัวเน้นเลย
ครับ
เต็มลำสะเทียด
ว้ายจังไดกับเขา
บ่ถือแข้งหัวกับเสาไฟฟ้า
แมน
กับผู้นอนในโรง
ถูกต้อง แม่นบอกบ่าวที่เตียน
ครับ
ครับ
ผู้ใดเห็นคลิปนี้คือผู้โชคดี
แม่นผู้ใดเห็นคลิปนี้ล่ะคือผู้โชคดี วิ่งไปเลยศูนย์เนี่ย
ครับ
การันตีมาล้านเปอร์เซ็นต์
ผู้นอนในโรงนี่บ่ถือแท้ละ
การันตีมาล้าน
เอา
เออ
เปอร์เซ็นต์นะคะ
ตั้งเลย
ของอาจารย์กว้างนะคะ
อาจารย์เขาตั้งให้ไหมครับ
เอาเอาเอาเบิ่งเอา
FC นะคะ
เอาคักๆเด้อบัดนี้
โอเค
เอาสิหมุนให้ดอก
นี่สิมุนให้เนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทั้งนี้ก็
ต้องมี
อืม
อาจารย์
ใจเย็นๆเด้อ
สิหมุนให้มันถือ
ครับ ครับ
ให้เบ้าแก่นเราก่อนนะครับ
อืม ให้เบาที่แกนเอาแขนแขนเป็นมุกห่วงโลด
ถ้าบ่มีถ้าบ่มีศูนย์ต้องบีบให้หำบ่
เพราะว่าพระอาจารย์เนี่ยทุบหำทาซุนมามา
บีบไข่หำเบาอีสานที่แกนเลยเด้อฟังเด้อคันบ่มีศูนย์น่ะ
บ่มีศูนย์
พระอาจารย์คือศูนย์คักศูนย์แน่
อืม ศูนย์ก็ยังว่าศูนย์อย่างคักเลย
บอก
มันสิเป็นเลขล่างเด้อ
ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์นี่เป็นล่าง
เน้นที่สุดคือเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด
บนนี่หางเดียวเก้าสองห้า
สองห้าอัดไปเลย อัดไปเลย อัดไปเลย
อัดเจ็ดศูนย์ไปเลย
ผู้ใดมีเมีย
เดี๋ยว
ขอเงินเมียบ่ได้ก็ไปขอเงินเมียหน่อยซื้อ
เอา
อืมมีเมียหลายคน
แล้ว
พอแล้วพี่น้อง
อืม
อ๋อให้ทางคุณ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 เบิ่งเดี๋ยวสิว่าแอดมินไทยบ่เป็น
เอาหัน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 
อืม
เพราะว่ามาหลายช่องต้องต้อง
อ้าวนะครับ
อืมผู้ใดมีผัวหลายคนกับผัวใหญ่บ่ให้ก็ไปขอผัวน้อย
หมุนให้
อ่า
เอา
อ่ะมาหอดแล้ว
งวดนี้
ผู้บ่มีผัวนี่แล้วอาจารย์ได้ยากนำอยู่นี่
นะครับประจำวันที่หนึ่งตุลาคมนะครับ
เออ ผู้กำพร้าผัวติ
อ่าหกแปดนะครับ ล่าง
หมู่กำพร้าผัวก็มีติ
ห้าศูนย์หกศูนย์
เน้นสุดๆเลยพี่นิวสุรินทร์บอก FC เน้น7007
ครับ
เม็ดเดียว
เน้นเจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดเม็ดเดียว
เออ
เม็ดเดียว
ผู้ใดมีเงินหน่อยนะ
เน้นตัวใดก็ค่ะ
อืม
เม็ดเดียวบ่ค่ะ
7007 เม็ดเดียวเลย
เน้นไปนะคะที่
อืม
อัดไปเลย
เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดเม็ดเดียวนะคะอาจารย์กว้าง
คันเลขบ่มีเจ็ดมีศูนย์นี่โอ้
ครับ
เดี๋ยวสิได้ไล่สดมากพุ่นล่ะอีหลีออกแท้งวดนี้จังไดก็ถือ
โอ้ย สามตัวก็จะเป็น
เออ
จังได้
เก้าสองห้านะครับเก้าสองห้านะครับอ่ะนะครับครับ
เออได้ได้ไล่สดมาแท้ล่ะ อืมเข้าแท้เลขงวดนี้งวดสุดท้ายของ
อ่ะ
พรรษา
พรรษาแล้ว
อืม
สิออกพรรษาแล้ว
อยู่ออกพรรษาแล้วตัดเอาเด้อแต่ว่า
จะออกพรรษาแล้ว
ค่ะ
เลขหาเก้ากับแปดเก้าบ่ทันออกได้ในพรรษานี่นี่ล่ะงวดสุดท้ายนี่
อย่าสับสนด้วยพระอาจารย์ให้บนเป็นบนล่างเป็นล่างนะครับสำหรับแนวทางสองตัวล่างนะครับ
มันสิออกตัวใด เออเออ
เน้นๆที่เจ็ดศูนย์นะครับ ตัวกันห้ามตัดทิ้งนะครับ
บ่อืมบ่ต้องไปซื้อข้างบนเลยล่างเป็นล่างบนเป็นบน
ห้าศูนย์หกศูนย์นะครับ อ่ะสำหรับแนวทางสามตัวพระอาจารย์ให้หางเดียวชุดเดียวนะครับเก้าสองห้า
เก้า อืมมักหลาย
หนัก
มากหลาย
มัก
หลาย
หลายนะครับ
จัดไปครับ
มักหลายมักหลายมักหลาย
ให้ตัดสองตัวอยู่ครับอาจารย์
บ่แล้วแต่ FC เพิ่นสิตัดเอา ซื้อล่างเป็นล่างเด้ออย่า70นี่อย่าไปซื้อบนเด้อ70 50 60นี่อย่าไปซื้อบน ซื้อล่างอย่างเดียว
อีกเจ็กอีกเจ็กรอบนะครับให้
ว่า
เอาเอาในเบื้องเลยครับเนี่ย
FC แคป
หืม
อันไหน
เจ้าช่วยตัวเลขอะ
บ่คักติ
เอาแต่เสียงบ่
ให้ให้ FC แคป
เอาเอาเอาเก็บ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 เอาเด้ออัดหนักเลยเก็บศูนย์ศูนย์เจ็ด
ทักทายคลิปครับ อ่ะ
อืม
มีแค่นี้ตัวเลขก็ได้หลายของอาจารย์นี่อยู่ซ้ำนี่ประมาณนี้ตลอด
อืม บ่หลายบ่หลาย บ่ให้เลขหลายดอก
ชุด
ค่ะท่านผู้ชมนะคะ ก็เป็นตัวเลขแนวทางของอาจารย์กว้างนะคะ FC ยังไงก็ย้ำนะคะ เป็นเพียงแนวทางขอให้ใช้สติใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
มา
ขอบคุณค่ะ
ตัวอย่าง
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ